สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการจัดการกับจอภายนอกต่อเชื่อมกับเครื่อง MacBook ว่าจะมีวิธีการใช้งานกันยังไง ผมก็ใช้ตัวแปลงที่แปลงจาก USB Type C ไปเป็นพอร์ต HDMI เราจะใช้ตัวแปลงรูปแบบไหนก็ได้นะครับ ของผมก็มีพอร์ต USB มาให้เพื่อเชื่อมต่อไปฮาร์ดดิสก์2ลูก แล้วก็มีตัวชาร์จไฟเข้า อันนี้ก็เป็นพอร์ต HDMI ที่เชื่อมต่อไปยังจอภายนอก เมื่อเราเชื่อมต่อหน้าจอ 2 จอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ 2 จอนี้จะเป็นอิสระต่อกันนะครับ ตัว dock อยู่ฝั่งเครื่อง MacBook นี่แหละ แล้วก็ตัว menu bar สังเกตนะครับมันเป็นสีขาวสว่างอยู่ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นสีเทา ถ้าผมเอาตัวชี้เมาส์มาวางไว้ที่ตัวจอฝั่งนี้ยังไม่แตะอะไรเลยนะครับ มันก็จะเป็นสีเทาอยู่ ตัวนี้เป็นสีขาวสว่างอยู่นะครับ ผมแตะที่จอนี้เลย แตะปั๊บตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวสว่าง ตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาก็คือกำลังใช้งานจอนี้อยู่ แต่ก็ใช้งานร่วมกันได้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ถ้าเราเรียก Launchpad ขึ้นมานะครับ เราก็ใช้4นิ้วขยุมที่ Trackpad ผมใช้ Trackpad ภายนอกนะครับ มันก็จะขึ้นมาที่หน้าจอที่เครื่อง MacBook นะครับ ตัวนี้ก็จะทำงานอย่างอื่นไปได้ ก่อนที่จะทำงานอย่างอื่นไปได้ด้วยดีนะครับ ผมขอมาที่ System Preference ก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะลากนะครับ ตัวหน้าต่างนี้มาจอนี้จอนี้มาหน้าต่างนี้ยังไง เราต้องไปที่ System Preference ก่อนนะครับ เรียก System Preference ขึ้นมา เราก็จะเลือกที่เมนู Display ตรงนี้นะครับเอาเมาส์ชี้แล้วก็แตะ จากนั้นนะครับมันก็จะมีหน้าต่างขึ้นมา 2 หน้าต่าง หน้าต่างแต่ละหน้าต่างก็จะอธิบายคุณสมบัติของจอนั้นๆนะครับ อย่างเช่นฝั่งนี้ก็จะเป็นคุณสมบัติของจอภายนอกที่เราเอามาเชื่อมต่อ อันนี้ก็จะเป็นคุณสมบัติของเครื่อง MacBook ที่เราใช้งานอยู่ ที่ฝั่งเครื่อง MacBook นะครับ เราจะเลือกที่ Arrangement นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ สังเกตนะครับว่ามันจะมีจอที่เป็นจอภายนอก แล้วก็จอที่เป็นตัวจอหลัก มันจะเป็นสีขาวขีดอย่างนี้เห็นไหมครับ ตอนนี้นะครับตัวชี้เมาส์อยู่ตรงนี้ผมขยายให้มันใหญ่ขึ้น สังเกตนะครับว่าจอเสริมที่อยู่ข้างนอกมันจะอยู่ข้างบนนิดนึง แล้วก็ตัวหลักผมปรับให้มันสัมพันธ์กันประมาณนี้ ผมก็จะเลื่อนตัวชี้เมาส์มาที่จอนี้เลื่อนมาปั๊บเห็นไหมครับ เลื่อนมาเรียบร้อยแล้วมาได้ แต่ผมเลื่อนไปข้างบน แล้วก็ผมจะเลื่อนมาทางขวาเพื่อให้มันมาที่จอนี้ สังเกตนะครับ มันจะมาไม่ได้เพราะอะไรครับ ความสัมพันธ์ตัวนี้มันไม่มีจอเห็นไหมครับ มันจะต้องลงมาข้างล่าง ผมก็เลื่อนลงมาข้างล่างแล้วก็มาโผล่ที่ตรงนี้ ดังนั้นก็ให้ระวังดีๆในการปรับความสัมพันธ์ของจอ โดยปกติแล้วนะครับ จอตัวนี้นะครับ เดี๋ยวคลิกนิดนึงแล้วก็เห็นคลิกมันก็จะมีขอบแดงสังเกตนะครับ ผม คลิกนิดนึงมันจะมีขอบแดงนี่คือตัวจอหลัก ผมก็จะเลื่อนมาทางด้านขวามือก็ได้ เลื่อนมาทางด้านขวามือแล้ว พอเราเลื่อนมาทางด้านขวามือแล้วครับ มันจะเลื่อนมาทางนี้ไม่ได้นะครับ เราต้องเอาตัวนี้ไปวางทางด้านขวามือ สังเกตไหมครับว่าผมต้องทำแบบนี้เอา นะครับ เห็นไหมครับ มันโผล่มาฝั่งนี้แล้ว เลื่อนกลับมาสังเกตนะครับ มันจะมาโผล่ฝั่งนี้ ดังนั้น อย่างงนะครับ เวลาเราเชื่อมต่อตัวเครื่อง ที่เป็นจอภายนอกกับเครื่อง MacBook เนี่ยนะครับ เราต้องมาเข้ามาดูที่ตรงนี้ว่าเราจะเลื่อนไปทางไหน เราจะตั้งตัวจอหลักไว้ข้างซ้ายขวาบน นะครับ หรือ จะเลื่อนลงมาข้างล่าง ก็แล้วแต่เรานะครับว่าเราจะตั้งไว้ยังไงสำหรับผมก็ตั้งประมาณนี้นะครับ อย่าลืมว่าต่อครั้งแรกตัวจอหลักมันจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของตัวจอเสริมนะครับ อันนี้ผม ตั้งให้เข้ากับมือตัวเองก็เลยตั้งมาไว้ทางด้านขวามือ สังเกตที่เมนูนี้นะครับคำว่า Mirror Display ผมจะไม่ติ๊กเมนูนี้นะครับ เพราะว่าถ้าติ๊กปุ๊บ2หน้าจอนี้จะทำให้มันเป็นเหมือนกันหมดเลย ผมจะใช้เครื่อง Mac ให้มันมีประสิทธิภาพทำได้หลากหลาย ผมจะไม่ติ๊กเมนูนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูสาธิตว่าถ้าเราไม่ติ๊กเมนูนี้เราสามารถทำอะไรได้บ้าง ตอนนี้นะครับหน้าจอของผมเรียกขึ้นมาใช้งานอย่างละ7หน้าจอนะครับ อันนี้เคยแนะนำไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ให้เราสังเกตนะครับ ผมเลือกที่หน้าจอที่ 5 มันจะมีขอบฟ้าที่เป็นจอที่กำลังถูกใช้งานอยู่ ผมจะเลื่อนมาเลือกที่หน้าจอที่ 1 กันแล้วกันนะครับ เลือกหน้าจอที่ 1 ก็มีการเปิดแอปพลิเคชัน 1 แอปใช้งานอยู่ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่หน้าจอที่ 1 เปิดไว้ 1 แอปพลิเคชันอยู่ มีการเลือกเป็นหน้าจอที่ 1 นะครับ ก็คือมีสีฟ้าครอบไว้อยู่ มันจะไล่หน้าจอ 1 2 3 ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมเปิดอย่างละ 7 ใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็นับ 7 ตัวหน้าจอเสริมนะครับ มันก็จะไล่หมายเลขตามต่อจากตัวนี้นะครับอันนี้เป็น 7 ตัวนี้มันเป็น 8 นะครับ ส่วนหน้าจอตัวนี้นะครับ ผมเลือกไว้หน้าจอที่ 10 อยู่เห็นไหมครับ จะมีขอบสีฟ้าตรงนี้ไว้อยู่ ผมสามารถที่จะลากจอนะครับ ไปมาหากันได้เลยนะครับ อย่างเช่นผมจะเอาหน้าจอที่ 13 นะครับ ลงมาที่อยู่ตรงนี้นะครับ มาแทรกที่หน้าจอที่ 4 จะเกิดอะไรขึ้นลองดูนะครับ ผมก็จะแตะแล้วก็ลากมานะครับ มาแทรกเห็นไหมครับ แทรกได้เลย มันจะนับเป็นใหม่เลยครับ เป็น 4 5 อันนี้เป็น 8 เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 9 หรือผมจะลากหน้าจอนี้ขึ้นไปข้างบนได้เลยนะครับ ผมก็จะเนี่ยลากขึ้นไปอย่างนี้ได้เลย ไปแทรกตรงไหนก็ได้ก็แล้วแต่เราจะวางแผนว่าเราจะทำงานอะไรยังไงอยู่นะครับ มันจะมีอยู่ 2 หน้าจอที่ไม่สามารถลากแล้วก็เลื่อนไปมาได้ก็คือหน้าจอที่ถูกเลือกไว้อยู่ ก็คือมีขอบสีฟ้าจะไม่สามารถเลื่อนไปมาได้ ผมทำให้ดูนะครับมันจะเลื่อนไม่ไปเลยนะครับ เลื่อนยังไงก็ไม่ไป แต่ว่าสามารถเลื่อนสลับหน้าจอของจอใครจอมันเดี๋ยวหน้าจอที่ 10 เราเลือกไว้อยู่ใช่ไหมครับ ผมจะเลื่อนมาไม่ได้ มันให้แค่เลื่อนสลับซ้ายขวาแค่นั้นเองทั้ง2จอเลย ดังนั้นนะครับ ถ้าเราอยากจะเลื่อนหน้าจอที่ 1 ไปหน้าจอเสริมตัวนี้นะครับ เราก็ต้องไปเลือกหน้าจออื่นนะครับ ให้มันเป็นขอบสีฟ้า อย่างเช่นผมจะมาเลือกที่จอที่ 2 ตัวนี้นะครับ เลือกก่อนแล้วก็ เลือกจอทั้งหมดมา อันนี้หน้าจอที่ 2 ถูกครอบเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะสามารถ เอาหน้าจอที่ 1 ขึ้นไปข้างบนได้นะครับนะฮะเห็นไหมครับ เลื่อนไปได้แค่นี้เองสำหรับหน้าจอที่ถูกเลือกอยู่อย่างนี้นะครับ มันจะเลื่อนได้เฉพาะแอปที่อยู่ในจอ อย่างเช่น แอปนี้เปิดไว้อยู่นะครับ ก็เป็นไฟล์ PDF ผมจะเลื่อนไปที่จอไหนก็ได้ ผมก็จะเลื่อนไปเห็นไหมครับ จะวางที่จอ 12 จะวางจอ 13 จะวางจอ 11 จะวางไว้จอไหนก็ได้ก็แล้วแต่เราเห็นไหมครับ ผมก็จะวางไว้จอ 13 ก็จะซ้อนกันอยู่ มันก็จะเลือกอย่างนี้ได้นะครับ ในกรณีเฉพาะจอที่ถูกเลือกอยู่ มันสามารถเลือกได้เฉพาะแอปเท่านั้น แต่จอมันไม่สามารถเป็นไงครับ เลื่อนไปมาได้ เดี๋ยวดูหน้าจอที่ 11 ผมจะเลือกตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะเลือกจอทั้งหมดขึ้นมา อย่าลืมนะครับ 4 นิ้วใช้ให้เป็นใน trackpad ผมก็จะเลื่อนจอที่ 11 ได้เฉพาะซ้ายขวาเห็นไหมครับ แต่แอปที่อยู่ข้างในจอเนี่ยเราสามารถเลื่อนมาไว้ที่จอไหนก็ได้ของจอฝั่งนี้เห็นไหมครับ ผมก็เลื่อนมาไว้ที่จอที่ 5 ตรงนี้นะครับ ก็เปิดขึ้นมา ก็ประมาณนี้นะครับ การใช้ ตัวจอที่จอเสริมมันก็จะมีอิสระต่อกันสำหรับแอปไหนนะครับที่อยากให้ตัวหน้าแอปเลยมาอีกจอหนึ่งอย่างเช่นพวกโปรแกรมตัดต่อต่างๆนะครับ มันไม่สามารถลากและเลื่อนมาได้นะครับ เนื่องจากจอ 2 จอนี้มีไซส์ที่แตกต่างกัน คุณสมบัติก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับมันจะลากข้ามมาที่อีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ เพราะว่าโปรแกรมตัดต่อต้องใช้ไทม์ไลน์เยอะนะครับ ก็เลยไม่สามารถแยกออกมาได้ก็อาจจะเป็นเนื่องจากจอคนละประเภทกัน ถ้ามีโอกาสมีจอเหมือนกันเดี๋ยวจะมาทำให้ดู อีกอย่างอยากให้เราสังเกตนะครับ ก็คือตัวชี้เมาส์อยู่ที่หน้าจอนี้ เราอยากควบคุมหน้าจอไหนให้เอาตัวชี้เมาส์ไปที่หน้าจอนั้น ผมจะเลื่อนซ้ายขวาที่หน้าจอนี้สังเกตที่หน้าจอนี้นะครับ ทั้งสองหน้าจอ เห็นไหมครับ มันเป็นอิสระต่อกัน มันจะไม่เลื่อนไปทั้งคู่ ถ้าผมอยากเลื่อนหน้าจอนี้ ผมก็แค่เลื่อนตัวชี้เมาส์ไปที่หน้าจอนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะเลื่อนเฉพาะจอใครจอมัน มันจะไม่มาข้องเกี่ยวกัน อีกอย่างอยากให้เราสังเกต 2 ไฟล์นี้เป็นไฟล์ PDF นะครับ สังเกตว่าที่มุมด้านบนซ้ายตัวนี้มันเป็นสีเทา ส่วนตรงทางนู้นนะครับ เป็นสีแดงเหลืองเขียว ซึ่งถูกเลือกการใช้งาน ความสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ ผมเอาตัวชี้เมาส์วางไว้ตรงนี้ ตัวนี้ก็สามารถเลื่อนได้ ซูมเข้าซูมออกได้เห็นไหมครับ ดูที่ trackpad นะครับ การใช้งาน trackpad มันก็จะมีโดดเด่นในเรื่องแตกต่างจากเมาส์ก็คือมันทำงานได้หลากหลายกว่าตัวชี้เมาส์แค่นั้นเอง แล้วก็มาดูตรงนี้ครับ มันไม่ถูก activate นะครับ ก็คือมันเป็นสีเทา ตัวชี้เมาส์มาวางไว้ตรงนี้ มันก็สามารถสั่งได้เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะครับ แต่มันไม่สามารถซูมเข้าซูมออกได้ ดังนั้นการใช้เครื่อง Mac การที่จะ control อะไรก็แล้วแต่ 1 ให้เราดูที่ตัวชี้เมาส์ 2 ให้สังเกตดูว่าแอปไหนถูก activate อยู่ ถ้าแอปไหนถูก activate ก็สังเกตที่มุมด้านบนซ้ายแค่นั้นเองของเครื่อง Mac มันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ ลองฝึกใช้งานดู เห็นไหมครับ เราสามารถมีจอหลายจอทำงานที่แตกต่างกันของแต่ละจอ อย่าลืมนะครับ ผมอยากฝากไว้เรื่องของการฝึกใช้ trackpad คนที่มีเครื่อง MacBook อยู่แล้วก็จะได้เปรียบก็คือมันมี trackpad มาอยู่แล้ว ถ้าเราฝึกใช้ trackpad มันจะทำงานเครื่อง Mac ได้ประสิทธิภาพที่สูงสุดกว่าการใช้ Magic Mouse หรือเมาส์ทั่วไป เพราะว่ามันเหมือนกับการสัมผัสหน้าจอ เหมือนกับเราปั่นจักรยานกับเดิน ฝึกจักรยานแรกๆมันก็ใช้เวลาใช่ไหมครับ พอปั่นจักรยานไปแล้ว เราก็จะใช้จักรยานมากกว่าเดินถูกต้องไหมครับ ในทำนองเดียวกัน ผมซื้อ trackpad แบบภายนอกก็เพราะว่า มันต้องต่อจอออกมาแล้วการเอื้อมมันไม่สะดวกก็เลยต้องใช้แบบนี้ ไม่ใช้เมาส์เพราะว่ามันจะกินพื้นที่เมาส์มันต้องลากไปลากมา แต่ถ้าเราใช้ trackpad มันทำได้หลายอย่าง อย่างเช่นการ ซูมเข้าซูมออกนี่เห็นไหมครับ มันก็สะดวกดีเวลาการไปใช้งานพวกแอปต่างๆ มันจะทำได้หลากหลาย ใช้ให้ครบทั้ง 4 นิ้ว มันจะทำให้เหมือนกับการสัมผัสหน้าจอโดยที่ไม่ต้องเอื้อมไปที่หน้าจอ แค่เรานั่งอยู่ในบริเวณของระยะบลูทูธก็แค่นั้นเอง โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามมีอะไรดีๆ ก็จะมาแนะนำให้เราได้รู้จักกันต่อไป สวัสดีครับ